มาแล้วค่ะ วันนี้ยังอยู่ที่ประเทศเวียดนามนะคะ จะพาไปดูหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของประเทศเวียดนาม นั่นก็คือพระราชวังแห่งเมืองเว้ ซึ่งมีชื่อว่าพระราชวังได่โหน่ย พระราชวังได่โหน่ยนี้ตั้งอยู่ที่เมืองเว้ประเทศเวียดนาม พื้นที่กว้างขวางมากเลยค่ะ มีพื้นที่มากกว่า 500 ไร่ พระราชวังแห่งนี้เดิมเป็นที่ประทับ และว่าราชการของกษัตริย์แห่งราชวงศ์เหงียน ซึ่งมีอายุมากกว่า 144 ปีเลยทีเดียว เนื่องจากที่นี่เดิมเป็นที่อยู่ขององค์จักรพรรดิและเชื้อพระวงศ์ ดังนั้นจึงมีความมั่นคง แข็งแรง แน่นหนามาก ในสมัยนั้น บริเวณนี้คือ เขตต้องห้าม คนในไม่ให้ออก แล้วก็คนนอกก็ไม่ให้เข้าเช่นกัน ทั้งนี้ก็เพราะเพื่อป้องกันความปลอดภัยให้แก่กษัตริย์ และราชวงศ์นั่นเองค่ะ
ที่นี่เคยมากับกรุ๊ปทัวร์ของประตูป่า แล้วไม่รู้ว่าที่นี่คือเว้เราจะถ่ายตรงนี้ เมื่อก่อนมันจะมีนกพิราบบินเต็มเลยนะตรงเนี้ย
ภายในพระราชวังจะมีการสร้างกำแพงกั้นไว้ทั้ง3ชั้น ชั้นนอกสุดนี่จะเป็นหอสังเกตการณ์ มีธงชาติที่เห็นตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้แหละค่ะ คือกำแพงชั้นนอก ส่วนธงของเวียดนามที่ปลิวไสว มีทั้งหมดอยู่3สี แต่ละสีก็มีความหมายนะคะ สีแดงก็คือเลือดเนื้อของทหารเวียดนาม ที่สละชีพเพื่อชาติ สีเหลืองเป็นสีผิวของชาวเอเชียค่ะ ส่วนดาว5แฉก หมายถึงความต้องการของเวียดนามที่จะเป็นเพื่อนกับทุกประเทศ ทั้ง5ทวีป เลิศไหมล่ะคะ
ตอนนี้
เรามาที่พระราชวังเว้นะคะ ตอนนี้กำลังซื้อตั๋วเข้าชมพระราชวังค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะไปดูพระราชวังตรงนี้นะคะ งั้นซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้ว ตามมาเลยค่ะ หลังจากได้ตั๋วเรียบร้อยแล้ว ก็เข้าไปยังชั้นที่2ของป้อมปราการหลวง ตรงนี้เลยค่ะ เป็นป้อมปราการและเป็นกำแพงชั้นที่สอง ในอดีต ป้อมปราการชั้นที่สองนี้ จะเป็นทางเสด็จเข้าออก สำหรับพระมหากษัตริย์เท่านั้น หากสังเกตตรงหลังคาจะเห็นว่ามีสีเหลือง และมีลวดลายมังกร ที่สงวนไว้สำหรับพระมหากษัตริย์ ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะคะ ลานโล่งนี่ เป็นพื้นที่ เพื่อให้จองหวนได้เข้าเฝ้า หากมองจากด้านในออกมา ป้อมปราการชั้นที่สองก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นบันไดซึ่งขึ้นจากด้านในนะคะ ขึ้นไปยัง ป้อมปราการ ป้อมปราการชั้นที่สองนี้นะคะ คือป้อมปราการหลวง มีความสูง 6 เมตร มีไว้สำหรับป้องกันพื้นที่ โดยสร้างล้อมรอบพระราชฐาน วัง วัด และก็อุทยาน สิ่งก่อสร้างที่อยู่ในบริเวณกำแพงชั้นนี้ จะสร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าซาลอง โดยสร้างเลียนแบบพระราชวังต้องห้ามของปักกิ่ง ทั้งรูปแบบ ทั้งสถาปัตยกรรม ทั้งสัญลักษณ์ และตัวอักษร เลียนแบบจากพระราชวังต้องห้ามที่ปักกิ่งหมดเลยค่ะ ที่เป็นเช่นนี้ เพราะว่าได้รับอิทธิพลมาจากจีน เนื่องจากเวียดนามเนี่ยเคยถูกจีนปกครองมาก่อน นานนับพันปี นั่นแหละค่ะ และบริเวณตรงนี้คือที่ประทับของกษัตริย์ เมื่อเสด็จมาประกอบพิธีกรรมต่างๆ ตรงนี้ก็มีบัลลังก์ตั้งอยู่ค่ะสำหรับพระมหากษัตริย์ หากนั่งอยู่ตรงระเบียงของชั้นสอง และมองไป ก็จะเห็นกำแพงชั้นแรก ซึ่งมีป้อมปราการสูงถึง 10 เมตรทีเดียว และนี่คือประตูของป้อมปราการชั้นสอง ซึ่งนักท่องเที่ยวที่จะเข้าชม ต้องแสดงตั๋วและผ่านเข้าประตูนี้เท่านั้นค่ะ เมื่อมาถึงพระราชวังเว้แล้ว ก็อดไม่ได้ที่ต้องเอ่ยถึงกษัตริย์ของ ราชวงศ์เหงียน ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ 13 พระองค์ กษัตริย์องค์แรกก็คือองค์เชียงสือ ส่วนกษัตริย์องค์ที่สองนี่สิคะ น่าสนใจมากเลย นั่นคือจักรพรรดิมินมัง ซึ่งพระองค์ทรงพระปรีชาสามารถมากๆ แต่มากยิ่งกว่านั้นคือ แข็งแรงมากๆด้วย ว่ากันว่ามีสนมมากกว่า 500 คน โอ้โห ดูสิคะ ในแต่ละคืนจะมีสนมมาปล้นนิบัติคืนละ 4-5 คน เขาบอกว่าที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าพระองค์ได้ยาดี ยานี้ชื่ออะไร ฟังดีๆนะคะ ยานี้ชื่อยาเลามิงมาน ยาเลามิงมานค่ะ ดีนะคะ ที่เพิ่งมารู้ว่ามียาดี ไม่งั้นบางคนอาจจะเหมากลับบ้านหมดตลาดแล้วก็ได้ ตอนนี้ก็ยังมีขายอยู่นะคะ ที่เวียดนามค่ะ ถึงแล้วค่ะ ป้อมปราการชั้นที่3 ซึ่งเป็นกำแพงชั้นสุดท้ายหรือชั้นในสุด ถัดจากท้องพระโรง ตรงกำแพงชั้นที่3นี้ มีประตูเข้าออกอยู่7ประตู เป็นพื้นที่ส่วนตัวของกษัตริย์ มเหสี ฮองเฮา และเหล่านางสนมทั้งหลาย อีกทั้งมีท้องพระโรง มีห้องมหรสพ ห้องครัว สำหรับปรุงพระกยาหาร ให้กษัตริย์ และข้าราชบริพาร นี่ไม่ใช่กระทะหรือหม้อนะคะ แต่เป็นอ่างน้ำทองเหลืองขนาดใหญ่เลยค่ะ ตั้งโชว์ไว้ ผู้คนผ่านไปผ่านมา ก็จะหย่อนเหรียญหรือหย่อนธนบัตรลงไป เพื่อความเป็นสิริมงคล และที่นี่ก็คือท้องพระโรงอีกส่วนหนึ่งค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ภายในกำแพงชั้นในสุดเช่นกัน งั้นเราเดินดูความงดงามและความยิ่งใหญ่ของพระราชวังเมืองเวแห่งนี้ พระราชวังได่โหน่ย มากันเลยค่ะ จักรพรรดิเบาได ซึ่งเป็นกษัตริย์องค์ที่ 13 และเป็นองค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์เหงียนนี้นะคะ ได้ครองอาณาจักรนี้ จนถึงพ.ศ. 2488 นั่นเองค่ะ พระราชวังแห่งเมืองเว้ หรือพระราชวังได่โหน่ยแห่งนี้นะคะ เคยถูกฝรั่งเศสเผา ในปีพ.ศ. 2488 นั่นแหละค่ะ จนทำให้กลายเป็นวังร้าง และในเวลาต่อมา ในปีพ.ศ. 2511 ก็ถูกสหรัฐอเมริกาทิ้งระเบิด เนื่องจากเป็นที่ซ่องสุมของบรรดาคอมมิวนิสต์ทั้งหลาย จนทำให้พระราชวังแห่งนี้กลายเป็นวังร้าง จนกระทั่งองค์การยูเนสโกได้เข้ามาบูรณะ และขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลก ที่นี่จึงถูกเรียกเป็นชื่อภาษาอังกฤษใหม่ว่า Imperial Citadel ซึ่งก็แปลว่า ป้อมปราการของจักรวรรดินั่นเองค่ะ เนื่องจากขนาดพื้นที่ของพระราชวังมีขนาดกว้างขวางมากกว่า 500 ไร่ดังกล่าว เพราะฉะนั้นหลายๆท่านอาจจะไม่สะดวกในการเดินชมความงดงามและหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของพระราชวังแห่งนี้ ซึ่งแม้แต่ผู้บรรยายเองก็เดินไม่ไหวค่ะ เพราะมันกว้างขวางเหลือเกิน เอาเป็นว่าถ้าหากท่านไม่สะดวกในการเดิน ท่านก็สามารถใช้บริการรถกอล์ฟ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เขามีไว้บริการ นั่งชมความงดงาม และความใหญ่โตของพระราชวังเก่าเมืองเว้ หรือพระราชวังได่โหน่ยแห่งนี้ค่ะ นั่งพักให้หายเหนื่อย จากนี้เราก็จะต้องเดินทางออกนอกประตูซึ่งมีทางออกอีกด้านหนึ่ง สำหรับท่านที่วางแผนจะมาเที่ยวที่เมืองเว้ และพระราชวังแห่งนี้ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดิน หรือการนั่งรถ ที่สะดวกสบาย ได้ตามชอบใจเลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ โปรดอย่าลืมติดตามคลิปในตอนต่อต่อไปด้วยค่ะ